จ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
พาลงท่งลงท่าหากินหาอยากเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศหรือแฟนคลับทั่วโลก เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้า ไป ตาทองสิไปหาหยังน้อในมื้อนี้เนาะ คือเฒ่า ชีวิตบ่สิ้นเฮาก็ต้องดิ้นกันหากินไปซะเลยเนาะพี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ยายก็ไปไกลบ่ได้ดอก ยายก็จะหาปลาเลาะหน้ายาย ปลาเลาะหน้าพี่สาว ปลาเลาะเฮือนนี่แหละจ้า ไปลุ้นเบิ่งสิได้หยัง เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ ไป ลุยเบิ่งเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง ลุ้นเบิ่ง คลิปแรกของยายเด้อจ้าเด้อ ออกเดินทางหากินหาอยาก มันบกยัง ไปลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ สิหมานหยัง <laughs> แม่นหยังเฒ่า <laughs> ไปลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ นี่ ยายก็จะหาอยู่แถวนี้เลยเนาะจ้าเนาะ ไป แม่นหยังเฒ่า ยังได้อยู่ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มันลมว่อยๆ หนาวมาเลยเด้อจ้า จะได้ก็รักษาสุขภาพจุผู้จุคนนี่เด้อจ้าเด้อ ผู้ใดบ่มีโรคก็ มีหยัง บ่มีโรคก็มีลาภอันประเสริฐเนาะจ้าเนาะ ไป พุ้นตาทอง ไปลุ้นเบิ่ง มันตอมมาให้ยังกบเขียด <laughs> เพิ่นก็มันยังเกี่ยวบ่ทันแล้วอยู่เนาะจ้าเนาะ ยังเข้ามาลีใหญ่ พุ้น มันบ่ทันตอมเนาะเฒ่าเอ้ย ไปลุ้นเบิ่ง พี่น้องเอ้ย น้ำมันยังหลายอยู่ตาทองว่า สิได้หยังน้อมื้อนี้ <laughs> ได้หยังเอาอันใดเอาอันนั้นตั๊ว โอ้ย มีปูเอาปูหั่นตั๊วพี่น้อง เห็นบ่ โจกเฒ่าโจก มีกบบ่น้อ
โอ้ย ตาย
มีกล้วยปู เอา
ตกได้บ่ดอก
ได้เท่าใดเอาเท่านั้นตั๊วเฒ่า โอ้ย คือจังกบเนาะเฒ่าเนาะ แน่เบิ่ง มันฮอดปู
ปู ปู ปู
นั่น เอา นี่ เอา เดี๋ยว เดี๋ยว พี่น้อง เอาปูตั๊ว โจกปู
โอ้ย
กบบ่ทันลงว่าเฒ่า เอา
กบบ่ทันมา
มีปูเอาปู น้ำมันยังมีอยู่
ปูคือบ่ขึ้นวะ
นะ บกบ่ถึงก้นนำเนาะ เฒ่าเนาะ เอา ก้นแล้วก็โจกพี่น้อง เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ หาย เลิกอยู่ติเฒ่า
อยู่แล้ว
โอ้ย เบิ่งพี่น้องมันหลุด นี่พี่น้อง นั่น ได้แล้ว ได้แล้ว เออ เอาไปตำป่นแซ่บๆ ไปเลย
เออ
นี่ก็วันที่เท่าใดวะ 15 หรือ 16 นั่น นี่ เว้ย มีตัวแม่ๆ งามๆ นะเฒ่าเนาะ
จ้ะ
ถมลง บ่ทันตอมลงมา ตอมแต่กะปูบ่เฒ่า <laughs> โอ้ย ฮูกะปูก็หลายหลายพี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ <coughs> นี่
นี่ ตั้งมือลงไปอีก
แตกนะ นั่น ขึ้นมาแล้ว กำลังสิหาเสียมกุน <laughs> บัดมันสิได้ก็บ่ยาก ขึ้นมาเองเลยเนาะเฒ่า นี่พี่น้อง อันนี้แหละเขาเอิ้นจกปูในเฟืองแม่นบ่เฒ่า
จ้า
โอ้ย คือกบเนาะเฒ่านั่น
คือกบเลย
เออ คือไงกบ ไปแม่นหยัง น่าสิพ้อแน่จักโต หาบักอย่างด้นเติบแล้วพี่น้องเอ้ย
พ้อมันก็บ่
โอ้ บ่ยาก บัดสิพ้อมันก็บินมาคือนกเจ้า มันบ่ทันตอม จะได้ก็หาเนี่ยจะได้เนาะพี่น้องเนาะ วิถีชีวิตยายต้องทำมาหากินแบบนี้แหละ ขอให้พี่น้องเห็น อาจารย์เนาะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง แฟนคลับสู่ผู้สู่คน กำลังใจให้ยายสู่ผู้สู่คน ไป
มีแฮงก็ดึง
เออ ตาทองเฒ่าแล้ว ปีนี้สิได้หยังบ่น้อ ยายทองว่าบ่มีแฮงฮอดดึงหญ้าล่ะ เออ จะได้ก็สู้เนาะพี่น้องเนาะ มาเมื่อยในกันจ้า นี่พี่น้อง เออ มันคือฮูกบบ่ มาหาต่อรอบบ่เฒ่าเนาะ เออ จก นี่พี่น้อง ได้พอได้ป่นได้แกงก็เอา ป่นก็แซ่บได้ พี่น้อง ฮะ บึบ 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 ได้เลยติเฒ่า
บ่เห็น
บ่เห็น โอ้ แม่นมันออกติ ไงดีเว้ย ท้องเอาไปเห็นสูนเลย ขอกเนาะจ้ะเนาะ พูน พี่สาว ยายก็ออกมาทำมาหากิน นี่แหละ ยายบ่ได้ไปไกลดอกเด้อจ้าเด้อ ยายหาปลาเลาะ อันนี้แหละ ปลาเลาะแถวบ้านยายนี่แหละ ไปอยู่ช่วงนี้ไปไกลบ่ได้ดอกจ้า ไถเฒ่า พอแล้ว อุ้ย แม่คักแม่ใหญ่ นี่ถมลง กะปูคือเจ้าข้อยเห็นอยู่ แม่นบ่ มันตาข้อยหลาย เออ นั่น นั่น แม่นหยังล่ะ อุ้ย ตกใจหมด เออ ว่าแต่กบ เออ เป็นปู เจ้าก็ยายบอกว่าแต่กบ ยายว่าแต่งูนิดนิดนิด ว่าแต่งูน้ำเนาะจ้ะเนาะ ตกใจหมด กะสัวเถอะเฒ่าเอ้ย ดึงเฟืองกับเมื่อยเอแลเลยลาว สู้เฒ่าสู้ เออ ดึงเสือง เศร้าล่ะ พี่น้อง เศร้าแล้ว เฮ้ย
มันเปื่อย โอ้
น้ำมันยังสะอยู่พี่น้องเอ้ย เออ ได้พอได้ปนก็เอาตัว น้ำมันยังสะอยู่ กบบ่มีบ่พี่น้อง ยังสิให้ได้ในจักโตสองโต <laughs> กะปูน่ะ หูว่าแต่กบ พุบกบพุ้น โอ้ย เจ้าอีหยังเพิ่นนั่น นั่นแม่ หมานั่นแม่ เขาชื่อจั่งใด อีหลานะ อีหลามาพี่ มาหากบซอยเลยอีหลาเร็ว อ่ะ เฮือน้อยน้อย เร็วเร็วเร็ว มาหากบ เร็วเร็ว มาหากบซอยแน่ บุญเรียนมาล่ะ เร็ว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  มาหากบซอยแน่ โอ้ ได้ปูแล้ว มา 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 เออ แล่นมา แล่นมา มาหากบซอยแน่เร็ว เออ อะน้อย อะน้อย เฮือกระปุ่นเถาะ เออ มาเด้อน้อย มาเด้อ โอ้ย มันนี่ลีเว้ย ว่า มา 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 มันคือกันกับตาทองคัก มาหน่อย มา มาหาหม่องใดมีกบบอกแน่ <laughs> เร็วเร็วเร็ว ต้อมบ่ บ่มีแม้แต่กะปู พี่สาวเอาหัวออกมาล่าม ล่ามไว้แล้ว ก็สิไปเอาหลานต่อ เออ ปูมันบ่ทันตอมเนาะ เออ หาไปเรื่อยๆ ติ ได้เท่าใดก็กินเท่านั้นตั๊ว เออ มันเมื่อยหลายก็เซา บ่ต้องหักโหมหลายเนาะ เฒ่าเนาะ เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว
เออ เฒ่าแล้วบ่ต้องหักโหมหลายเฒ่าๆ ไปได้พอได้ป่นได้แกงก็เอาไปหาเบิ่ง พู้น ไปแล้วพู้น โอ้ย หาเป็นชั่วโมงเนาะเฒ่าเนาะ ว่าซั่นอันนี้ 2 ชั่วโมง ไงควร เออ ไปจะได้จะทอง จะเอาถิ่มเลยวะ ไงเพิ่นนี่ กวนกะปูกะเซ่ล่ะพี่น้อง <laughs> ลบขึ้นไปเอางัวมาอีกล่ะพี่น้อง งัวพี่สาวมีอยู่หกโตเด้อจ้าเด้อ ห้าหรือหกเท่าพุ่น กำลังคุ้มกันมาลามอยู่ อ๋อ นี่กะปูอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่ เดี๋ยวงัวออกมาลามแล้ว เขาเกี่ยวเขาแล้วแถวนี้ ยังอยู่หลายอยู่ อ๋อ ดึงกันละอือละอาแล้ว ไปบ่ บ่ หาเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพอได้ป่นได้หยังก้าวเพิ่นว่า <laughs> นี่พี่น้องนี่ นี่ได้หลายเติบอยู่ ได้ป่นอยู่เนาะจ้ะเนาะนี่ ป่นเจียวพริกอ่อน แซ่บๆ เลย ได้เท่าใดก็เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่ เอาเดี๋ยว โอ้ย ยายก็ยันทำมือล้ม เดี๋ยวกะปูแม่ พี่ตา หมอบเจ้าคอจะแคอยู่นอกกบแม่ ปีนี้สิมีบ่ล่ะเฒ่า สิได้บ่ นะ เอา ทุกอย่าง นี่กำลังแต่แจ่ว หยัง ควยกะปู ควยกบ นะ โอ้ย มันไถ ว่าแต่กบไถ กะปูไถเป็นคือกันเนาะเฒ่า <laughs> ไถ อุ้ย ไถมาอยู่ใกล้เขาเนาะ หูมัน นั่น เห็นบ่ ฮะ ใกล้กันแท้ <laughs> เทิงละติ เฒ่าเทิงละติ เฟืองเน่าเนาะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ป๊าด มีตัวแม่งามๆ เอาทุกอย่างที่กินได้ นาน เห็นบ่พี่น้อง เออ นี่ ปื๊ด มาแล้ว มาแล้ว ไม่ยังในถุงนะ <laughs> โอ้ ลักสตางค์เมียมาใส่ถุงบ่ ไม่ยังเฒ่าเจ๊แวว เออ สู้เฒ่าสู้ สู้ก่อน พอได้กิน <laughs> เอา ถึงแล้วติ เอา
มันบ่ขึ้นมา
เอา เอา เออ จ้ำมือเจเด นั่น นี่พี่น้อง เออ ต่อ เก้าปานนั้นก็บ่พ้อกบ พ้อแต่กะปู <laughs> มีมื้อหมาน มื้อบ่หมานไปซะแล้วเนาะ เรื่องอันนี้เนาะเจ้าเนาะ
ครับ หัวดักโต
แน่เนาะ เอา เอา ได้แล้วจ้า นี่เห็นบ่ ติ มาติล่ะ โอ้ย มาแล่นอ้อมอยู่ น้อย มาแล่นอ้อมหยังน้อย มาหาหยัง แม่นหยังเฒ่า
โอ้ ตัวแต่หัวกบ
โอ้ย ตกใจหมด มันจะเว้ากล้าหน่อย ว่าแต่หัวกบเพิ่นล่ะ พู้น เสียงเกือกคิด พู้น มา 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 มาช่วยกันเร็ว เร็ว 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 ใหญ่ เออ นี่พี่น้อง นั่น ใหญ่แฮง เออ นี่ นี่ ว้า นั่น โอ้ย สิมาหาในกันนะ น้อย เออ หาเปิงมืด ได้เท่าใดก็เอาเนาะจ้ะเนาะ ไป บัดนี้ ไปเฮือนเฮาเฒ่า พอได้ป่นก็เอา เออ ยังสู้ต่ออยู่ ยังสู้เอาอยู่ตาทอง มันบ่ออกมาติจังหนังเสย <laughs> ลมแฮง ลมแฮง หนาวมาแล้ว รักษาสุขภาพ จุผู้จุคนเด้อจ้าเด้อ เออ บัดนี้ เบิ่ง เบิ่งสิได้พอป่นพอแกงบ่ <laughs> ใบกล้วย ถึงบ่ล่ะเฒ่า โอ้ย เออ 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 เจอแล้วได้แล้ว อ๋อ เฒ่า ยิ้มมาเลย ไปไป ได้พอได้ป่นเก่า จะค่อยมาหามื้อใหม่ อย่าหักโหมหลายเฒ่า <laughs> เอา แล้วทอเพิ่นยังสู้อยู่แล้วจ้าเนาะ หามันหมานโขก เอาทุกอย่าง เอ้ย หูกระปู เบิ่ง ได้ป่นเลยเฒ่านี่ เออ นี่สองสาม มีแต่ตู้ใหญ่ๆ ยักษ์ๆ เลยแหละ ฮูใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง เออ จักฮูเจ้าสามนะ สอง ฮ้อนแดดบ่เฒ่า ฮ้อนแดดบ่เฒ่า
อยู่แดด
ล้มลง เออ เอาไว้มาดูดีเด้อ ยายสิได้มาหาอีกใกล้ๆ <laughs> จนตกใจหมด อ๋อ ยังว่าทันได้อยู่แต่ท้อง คุ้มเอาจนได้ตัว ไห้ อะ อะ แม่นบ่ โอ้ย นี่ พี่น้อง ปื๊ด งามๆ เลย นี่พอได้ป่นอยู่เนาะจ้าเนาะ ไป ไปเฮือนบัดนี้ ไป ไปเฮือน อ๋อ บัดนี้ ยายก็สิจบคลิปแล้วเนาะจ้าเนาะ จบคลิปมาหากะปู ไต่เฟือง หากบเลยเนาะ พี่น้องบ่พ้อ ไปเพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ก็ชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่ ยายรักพี่น้องเด้อจ้า อย่าว่าติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้าเด้อ ขอให้แฟนคลับสุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำให้รวยยิ่งๆ ขึ้นไปจ้า สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนจ้า สวัสดีจ้าอีกครั้งจ้า ไป พุ่นตาทองไปทาง ฮอยเขาใส่ลอบ เจ้าว่า มันอยู่ได้ มันติดลอบ <laughs> เวียน โอ้ย ยังบ่ทันบกอยู่ พี้ ยายก็สิย่างไปเฮือนทางพี้เนาะจ้ะ เออ น้ำยังเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย มันเลยบ่ได้กบ มันสะอยู่ ได้แต่กะปู <laughs>